วันนี้เราจะมาทำเนื้อไก่ชุบคอร์นเฟลกทอดนะคะ แม่ขุนทองมีเนื้อไก่อยู่ในตู้เย็นเหลือสักประมาณ200กรัมนะคะ เป็นส่วนสันในไก่นะคะ หรืออกไก่ก็จะดีมากนะคะ เพราะว่าสุกง่ายแล้วก็นุ่มด้วยนะคะ เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆตามยาว นะคะ แล้วก็มีส่วนผสมมีน้ำมันพืชครึ่งช้อนชา แล้วก็ น้ำตาลทราย1ช้อนชา ผงปรุงรส1ช้อนชา แล้วก็มีพริกไทยนิดหน่อยนะคะ หรือบ้านไหนถ้าเด็กๆทานเผ็ดไม่ได้นะคะ เราก็ไม่ต้องใส่ เดี๋ยวเราเริ่มหมักกันเลยนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไป ผงปรุงรส น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำมันพืชนะคะ ใส่พริกไทยไปนิดนึงค่ะ อันนี้พระเอกของเรานะคะ คอนเฟกแม่ขุนทองบุบไว้นะคะ ใส่จานไว้ เดี๋ยวเตรียมทอดนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราหมักเลย หมักเนื้อไก่นะคะ คลุกทุกอย่างผสมให้เข้ากันนะคะ นาทีนะคะ ทิ้งไว้ในตู้เย็นนะคะ พอหมักเสร็จ แล้วก็เข้าตู้เย็นสัก15นาที เดี๋ยวพอ15นาที เราก็จะมาทอดกันนะคะ ชุบคอนเฟกแล้วก็ทอดนะคะ เดี๋ยว15นาทีมาเจอกันค่ะ นาทีแล้วนะคะ เราก็หมักไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็เตรียมไข่ไก่1ฟองนะคะ ตอกไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะชุบไก่แล้วค่อยไปชุบคอนเฟกนะคะ มันก็จะได้ติดกันได้ง่ายๆนะคะ สูตรนี้กรอบนอกนุ่มในนะคะ กรอบอร่อยมากเลย ทานเล่นเด็กๆชอบมากเลยนะคะ ชุบ ไข่นะคะ เราก็ชุบคอนเฟกไว้ เรียงไว้ในจานนะคะ ชุบไข่ แล้วก็ชุบคอนเฟก เดี๋ยวเราเอาไก่ลงทอดนะคะ ถ้ามันน้อยเราก็ชุบเพิ่ม เดี๋ยวทานคู่กับซอสมะเขือเทศ ซอสพริกนะคะ อร่อยจริงๆเลยนะคะ เราก็คอยพลิกไก่นะคะ กลับด้านเนี่ยเริ่มสุกแล้วนะคะ สันในไก่กับอกไก่มันจะสุกง่ายอยู่แล้วนะคะ กระทะไหนก็ทอดได้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นเทฟลอนนะคะ ขอให้ กระทะร้อนแล้วน้ำมันร้อนนะคะเราอาจจะตั้งไว้ ที่อุณหภูมิให้สูงนิดนึงแต่พอเราเอาไก่ลงก็ลดอุณหภูมิลงนะคะลดความร้อนลง เนื้อไก่ชุบคอน